สวัสดีครับ ผมเล่มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาส่งปุ๋ย เลยแวะลงพื้นที่ที่สวนพี่ไก่เนาะครับพี่ พี่ไก่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
ครับของพี่นี่ได้สั่งปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่มาจากสอบครับ
หก เอ๊ย สิบ
สิบสอบเนาะครับเนาะ
เนาะสิบสอบ
ครับเป็นยังไงครับบันไส้ไปแล้วครับ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหล้ว
อันนี้จักมีดนะครับ
อันนี้สามมีด
อย่างสามมีดเนาะกับปูปูปูห่วยปูโล่พุ่นนะครับ
ครับ
เนาะอย่างสามมีดครับผม ครับความแตกต่างจากปีที่แล้วนี่เห็นได้ชัดก็คือเป็นจั่งใดนะครับ
ก็ ก็ออกสม่ำเสมอดี
ออกสม่ำเสมอเนาะครับ
ดีเออดี ดีกว่าเก่า หน้ายางก็อ่อนดี นุ่มดี
ครับสวนนี่จักต้นครับ
อือ ส่วนนี้สิมี
สวนนี่ประมาณจักต้นครับ
สาม สามร้อย
สามร้อยต้นเนาะครับเนาะ
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่า
อืม
แต่เห็นความแตกต่างหลักๆก็คือไอ้น้ำยางออกสม่ำเสมอเนาะครับ
อืม จ้ะ
ครับ ไอ้น้ำเลี้ยงหลายบ่ครับ
บ่ บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีแม่นบ่ครับ
อืม ยางแน่นยางหนาดี
อ๋อใช้ใช้ไปประมาณห้าสอบเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับยางก็หัวแต่เปิดหน้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ได้ถึงเดือนยังครับนี่ครับ เบิดหน้าประมาณนี้ครับ ครับยางเปิดหน้าใหม่
อืม
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่ไก่ฝากพี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นยังบ่ทันน่ะเคยใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าพี่เป็นผู้ที่ใช้จริงครับ เห็นผลจั่งใดแหน่ครับ ความรู้สึก
ก็ใช้แล้วมันก็ดีอยู่ ก็คันผู้ใดอยากลองอยากใช้ก็อยากได้ อั่น น้ำยางหลายหลายก็ลองเบิ่งเด้อ <laughs> เออ
ครับลดต้นทุนเนาะครับเนาะ
ลดต้นทุนพร้อม
ลดต้นทุนจากปีที่แล้วหลายเนาะครับ
อืม ปีที่แล้วหลายอยู่
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ก็ล ค่ะหวัดดี
ครับ